Elastic Shop เพจเติมเกมคุณภาพปลอดภัย เติมเร็ว เติมไว ประหยัดกว่าเติมเองสูงสุดถึง 30%มีหลากหลายเกมให้เลือกทั้ง League of Legends PC League of Legends Wild Rift TFT Mobile และอีกมากมาย Elastic Shop เพจที่ UMGRACH มั่นใจไปเติมกันเลย เวทเยอะแล้วฉันเล่นเป็น Support Carry แล้วกัน
อุ้ยอเดเลียเวทดีกว่า
น้อยเคยเล่นนะไอรีเวทเล่นในเอิร์ฟ โหดแรงเลยนะแรงเลยแต่ข้อเสียอย่างเดียว มันไม่โดน
คือไม่โดน
แต่มันโหดมากนะแต่มันแค่อย่างเดียวว้ายออกมาโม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 เอาไหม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 ทุกคนมาเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
แฟดตามไหมเอาไหม
เห็นไหมล่ะ
แฟดล็อกอะไรได้ไหมเฮ้ย
อุ้ย
หนูมีซีซีเหรอลูก
มันอะไรขนาดนั้นอะน้อง
ไม่หนูมีซีซีเหรอประเด็นคือคนมีซีซียังไม่ทำเลยหนูเป็นใคร
มันก็ตลกอ่ะมันก็ตลกเนาะ
พอพูดเรื่องตลกก็มีได้ฮัลโหลให้ดูเลยหรอ
โก้กับกบใครสนามอารมณ์โมค่ะ ไม่กลัวโดนดึงได้นะโดนดึงได้นะ นี่สู้ได้สู้ได้สู้ได้แล้ว
อะไรยะ
ทำไมล่ะ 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 ถ้าเมื่อกี้ล็อกโดนตายไปแล้วนะซาน่ากลัวอะไร ดึงโดนฉันก็จะยิงตัวที่มันเข้ามาแหละ เออ อีนี่ก็ได้ค่ะยิงอีนี่ก็ได้ค่ะไม่แคร์ ไม่แคร์ ไม่แคร์ ไม่แคร์
เจอแบบดีกว่า
ไม่แคร์ ไม่แคร์ ไม่มีอะไรแล้วค่ะ หลัง minion ค่ะมองไม่เห็น ไม่เข้าไปเลยตัวเองก็มี barrier งงกลัวอะไร
เอาสมองทุบหน้าหนูตายได้เลยนะคือ
นอเตรูดมี barrier น้อง
ไงกับรถน้ำมันหมดว่ะ
ไหน อ๋อ
ฉันเห็นแล้วโมว่ามันสะท้อนไปแล้วอดใจรอ
เต้นหรอ
สิ้น
อะไรอ่ะ กูไม่ไปแล้ว
เดี๋ยวแต่
แป๊บนึงผมอยู่คนละฟากเลยอ่ะ มันตัดแล้ว
คือ พร้อมลุยอยู่นะเอาไหม
เล่นล่างเสียอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
กำลังวิ่งไปกูวิ่งช้ามากเลย กำลังไป
เอาเลยเอาเลย ว้าว
อ๋อคือไม่โดนได้ยังไง
เนี่ยก็มีบาเรียอย่างนี้เดี๋ยวต้องกลัว ถ้าไม่ รักตาย มันจะเข้ารักจ้า แฟดแล้วก็สวนเลยจังหวะที่อันนี้ตันไปแล้วอ่ะ นี่สู้เลยสู้อีนี่แหละสู้นี่เลยสู้ไปเลยนี่
ข้างหลังก็ได้ เห็นไหมล่ะ
อุ้ยตรงกลางหน้าตายมากแป๊บหนึ่งล่อไว้เดี๋ยวได้ไหม แกมีแฟดนี่มันไม่มีแฟดฉันจะหายตัวเข้าแกโยน skill ทำให้มันสะท้อนก็ได้แล้วแกก็วิ่งหนีแกไม่ต้องเข้าอ่ะระวังมัน ulti หลบไปฉันจะเข้าเอง
ตอนไม่ได้แล้วเนี่ย ปล่อยก่อน
9 อย่า
เหี้ย โง่จังวะ
ทำทำไมโม รู้ว่ามันมีสะท้อนอยู่แกทำทำไม ถ้ามันสะท้อนแล้วค่อยอันติกำลังไป
กำลังวิ่งไป
อ๋อสะท้อนแล้วนี่ โอเคสวยมาก
สิ้น แป๊บนึงแป๊บนึง
เป็นบท
คือ
ตัวฉันไม่แรงโอ้ตัวฉันไม่อึด แต่อย่าเข้าไปนะ
เซตสอง
ฉันจะพยายามเดินช่วยทุกเลนนั่นแหละเพราะว่าฉันต้องเกิดโดยการฆ่าคน
เรียกอันติ
สะท้อนแล้วเตี๋ยเจอโก
กำลังไปเลนกลาง
มันสะท้อนไปแล้ว
เดี๋ยวผมรอพี่ด้วย
15 วิ หายตัวน่ะ อุ๊ย
อุ้ยไปแล้ว
อย่างนั้นแหละมาทางนี้มาทางนี้นะรอบมาเลยมาเลยมันจะมาเคลียร์วัดไล่มันมาทางนี้เลย8
มาเลยมาเลยมาเลย แปด
พอจบต้องการแค่นี้แหละ
มีบูไหมเนาะ ไม่มีว่ะ วิโก้อยู่บน
อย่าเข้านะโมตายนะ
เลยที่สวย
เราจะรู้หายนะ ไม่รู้ว่าอยู่ไหนอยู่นี่
วิโก้อยู่นี่ แป๊บนึงนะกบไหวไหม
ฉันมีอันติ
รีบจะไปบน
เย็นได้เย็นได้พี่เย็นได้
โอเคแต่ว่ารอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเพิ่งทำอะไรนะ
บรูซบรูซบรูซเอ้า
เดี๋ยวนี่อติเข้าให้
แฟด
พวกฮานาหมด
มาแล้วกบ
ไปเลย มันตีแล้วนะ เอาเลย
วิอะไรอ่ะ
เป็นไงน้อง
สวย
Twitch
อะไรอ่ะ
ทำไรอะอันตีอะไร
support มันเป็นอย่างนี้แหละ อีเมลอ่ะโดนถึงตัวมันก็ตายตัวมันไม่มีอะไรเลย
อะไรอ่ะ อันนี้กูทำอะไรเอ่ย
ไม่รู้
กูติไปโดนสองรอบแล้วคืออะไร
ตีน้อยมาก
ตรงกลางไปอีกรอบไม่มีแฟด สวย กูไปถึงเลนอีไม่ใช่อีเมลมีสะท้อนแน่เลยระวังโดน
นั่น หนึ่งหัวเราไปพี่ ตายไหมเนี่ย
แต่จะมา
ฝากคือฝากไฟไว้ไปกับเธอเหรอกำลัง
ตายไหมล่ะมึง
ไปอยู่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 ไม่ต้องกลัว
ไปพี่โก้กำลังไป
ตอนนี้ control นะ
อือฮึ มันไม่เอาละ
อุ๊ยมันมาเอาอันนี้ป่ะ
ไปดิ
มันหวาดอะไรของมันอะ
ดีเลยปะ
สัตว์
ไรเนี่ย
จัดการป้อมก่อนเดี๋ยวป้อมจะแตก
ได้จ้า นี่ยังไม่ได้ออกของเลย เฮ้ยเดี๋ยวกูไปเดินกลางก่อนดีกว่า
อี carry มันไม่มีอันนี้ บนแตกไปแล้วจ้า
ไม่มีแฟลช
carry ไม่มีแฟดจ้า จะเข้าก็เข้าเลยกำลังไป
อะไรอะทำอะไร
ใช้ไปหมดแล้ว
ทำอะไรอะ งงมาก
แผนของพี่กำลังพี่ชีงง
มาเลยใครอยู่ข้างบนนะไว้โกไงจ้า
อีโก้แกโดนเลย
กลางฉันกำลังไป กลางกำลังอย่าเพิ่งตายนะ
แกโดนโดดเข้าแน่
มาสะท้อนไปยัง
โอ้สโล
ถ้ายังก็ไม่เป็นไร ไม่กลัว
งงมาก
แกจะตายไหมเนี่ยเอาไม่ตาย
นี่แน่นี่แน่
รีบไปเอามังกรดีกว่า
ไอ้สัตว์
คือ support เวล9ละ AD เวล8
อืม
เออ
มันอยู่เนี่ย มันเล่าไปอยู่อ่ะ
นะ
อืม
ผมกำลังไปโอเคไม่เอา
แล้วก็อยู่ ไม่แล้วก็อยู่ติมตีของเราในป้อมไงคือเราแบบ
จิ้ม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 
อิ๊วอิ๊ว
กำลังมาเอามังกร
อ่าฮะ
อุ้ยแต่ว่าเราเรียนอยู่ล่างไอ้เหี้ย
รอฉันเกิด ฉันไปถึงฉันยิงแน่
มันดันบนให้แตกมันดันมีเทวับลงไปช่วย
ดึงไว้นะ
ไม่เรื่อง
ชีมันชีหมูชีหมูต้องสู้หน่อยก็หมูซับคิวไป8ก็น่ารัก เคลียร์คลิปไป มันไม่กล้าไปหาอันเนี้ย ฉันมี ulti อีก10 วิยิงได้ โดนซีซีไม่กลัว
พี่มีอติ
มัน ulti แล้ว
พร้อมยังดีไปแล้ว
มาเลย
แล้วก็กำลังไป
น้องตลกอ่ะ
ระวังนะ เข้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ฉันเข้าได้
เดี๋ยวผมอ้อมหลังก็ได้
เออ อ้อมมาเลย มัน ulti ไปแล้ว เข้าเลย
โอเค
ulti เปิด slow ก็ได้เดี๋ยวยิงให้
มันอยู่บนอยู่บนเอาลิฟต์เอาลิฟต์
ยิงแรงชิบหาย
ตอนนี้ เล่นสบายมากเลยอ่ะมีความสุขว่ะ
แป๊บนึง
อย่าเอาเคสออกไป ห่วย
โมรอฉันหายตัว ตอนนี้เมลมีแฟดใช่ไหม ส่งสติกเกอร์ ถ้าพูดไม่ได้ ว้ายอย่าเลียด กูไม่ไปละ สติกเกอร์แปลว่ามันมี
หนูไม่มีใบครับ
ว้าวดีครับ กำลัง
รอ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  พอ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 ลึกเกิน เข้าไม่ได้ กลับบ้านก่อน
อ๋อโดนโดน
เฮ้ยสะท้อนแล้วสู้สู้สู้
อุ๊ยเอาหนึ่งเอาหนึ่ง
bye bye ค่ะ
อืม
คือ
นี่โคตรอะไรวะเนี่ย
เมาบูซาน่าฉันจะกลับ ซาน่าเอาล่างได้ กูยิงให้มานี่เร็ว
ยิงกลับหลังนะ
โปแล้ว
ทำไม
มันยิงมาดู เอ้าไม่แคร์นะกูจะยิงทำไมล่ะ
อุ๊ย ยิงแรงที่ผ่านเลย
ทำไมล่ะยิงค่ะทำไมล่ะ
ดูบายดูบายดูบาย
ไปละ
เอ้าไม่โดนได้ยังไงเอ้า คือ
ไม่รู้
hitbox คืออะไร
ไม่มีใครรู้ คือ whatever no ไม่มีใครทราบได้
เดี๋ยวจะตีบ้านให้
จะไปรู้กับแกเหรอตัวแกนะ ทวิตเล่นสายตีแล้วกันเล่นเวทเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยรุ่งแล้วยิงอย่างนี้แหละ นี่10 0ไปละ11 12 13 10 20 30ผมชอบคนรถผมชอบเรือผมชอบเรือคุยผมชอบมึง
อะ
กบก็ชอบเหรอ
อุ๊ยอะไรอะ
แล้วยัง
มันมีคนไหมเนี่ย
มีบีโก้มาฝั่งโน้นแต่
ว้าย
ตามไป
อ่า
มีไอ้เหี้ยเห็นละ
แล้ว
แล้วยืนยิงฟรีแบบยิงยิง
เอา ไปนะ
สบายเว้ย
ว่า ดันมันหน่อยแมวใกล้แตกแล้ว นี่
ไม่โดนอะนอยอะชีวิต
อ้าวมาทำอะไร
<chuckles>
เป็นไง
It's me
กดยอมหรือเปล่าตอนนี้
กูไปจัดการอีนี่ก่อน
เลขขึ้นบนนะเจ๊ เห็นแมป
Hello it's me
ไม่รู้ไม่เอาของด้วยเฮ้ย ครับ
คือ
เธอมีสโลว์ไหม
ขอตีหน่อยขอตีหน่อย
โบะ
ขอตีหน่อยครับ ดันบนต่อแล้วน้องนะ
มาแล้วครับ Hello it's me <laughs> กูโป๊ะโป๊ะโป๊ะสามทีอะ
อีสมีมากเลย
เมลทำอะไรไม่รู้เขาจะดักฆ่าใครกันไม่รู้ตลก แล้วเขาตั้งชื่อเป็น
มาให้หน่อย ที่
Deceiver ด้วยนะเวอร์กระเทย
เดอะซิเวอร์
ฉันช่วยดันไหมเนี่ย
เมลมีสะท้อนนะเจ๊
โดนไหมสะท้อนไหม
วิ
อ้าวรอไปแล้ว
ว้าว เห็นนะอันเตีย
เห็นไหมให้ไม่กดเอาให้อบให้อบเอาง่ายขึ้น
อกอก
ให้อบอบ เห็นเปล่าล่ะ
ไม่เท่าไหร่
คือเมื่อกี้ก็รอให้อบเอาง่ายขึ้นไง
เอาง่ายเลยเหรอ
ใช่
เงิน4,000ละจ้า
ตรงนี้มีคนไหมอยากไปอ่ะ
ฟาร์มแบบว่าสะบัดรูเนาะ
อุ้ย กระเทยกระเทย
น้อง
พอกันแล้วเหมือน assassin มันก็แรงจริง ๆ แหละ แต่อีวารัสเดี๋ยวสักรอบ อุ๊ยดาเลียส
ระวังตรงกลางเลย
มาไหมโมมาเร็ว
กลับไปเด้อกลับไปเด้อ
Hello it's me
เล่นเวทอะสู้อะไรไม่ได้หรอก
หนี <laughs>
อุ๊ย อะไร
ส่วนทีมอื่นอะ ไปตกน้ำเถอะ
เอามังกรผม เออจะหมผมขม
ดาเลียสทำไมฟาร์มป่าแล้วล่ะ
ยิงหมดแล้ว
ทะเลาะกับวีเอโก้เหรอ
เอโก้ออกหรือเปล่า
งอนแล้ว
ออกอะไรมันก็อยู่ไม่หรอ
ตีมังกรรอนะ
อ๋อเมื่อกี้
งอนละ
ก่อนที่มันอยู่มันก็อันนี้ไม่ใช่หรอ
งอนแล้ว
จิตตามันแตกสลายหรือเปล่า
งอนละ
งอนเดี่ยว
น้องลีน่าจะโกรธแล้วนะ
อะไร
น่าจะกอดนะ
กลับบ้านก่อนนะ
เดี๋ยวเนอร์เวอร์ เออเดี๋ยวนี่ลบไปแล้วอะ
อุ้ย ยังไม่
เล่นก็เล่นเซิร์ฟเถื่อนจะอะไรอีกแก
ลบไปแล้ว
เออ
เออ
เอา
ก็เตือแผลมันเจ๋งไง
ขำ
ไม่ได้กูตีธนาคารทำไมเนี่ย
ไม่ออกนะต้นเกมตอนนี้หายไปไหนละ
ไม่ช่วยไม่ช่วยไม่ช่วย
จริง แล้วตอนนี้เมลใครกันแน่ที่จะส่ง question mark ใส่หน้าแม่มึง
<laughs>
ของกู
น้อง
สวัสดี
ครบแล้ว
ลีน่ากดนะ
ครับ ว้าว
นี่ตีธนาคารเดี๋ยวนะทุกคน
ไม่ตายหรอกครับ เพราะกูมีวอร์ม็อกมาเปิด
ตัวเร็วมากอ่ะ
น้อง หนูท่อน้องลีน่าหนูท่อมาแล้วจ้า อย่าให้มันสะท้อนอ่ะ
ตีหน้ากลางนะ
โบ๊ะเอาจับใครครับเอาใครเหรอครับ
น้องลีน่าน้องน้องน้อง โอ้กันได้ทันสวยนะเนี่ยฉลาด
นี่ หลาย
คือหลบง่ายตรง skin เนี้ยเนี่ย
แต่ว่าถ้าเป็นวัตทอมรักคือสกินปลาแปดอาร์สวยมากไอ้เหี้ย
อะไรน้อง
เราเล่น BKB อ่อม
เป็ดงอม
อ่อม
หน่องเจ๊ง หน่องเจ๊ง
เอ้าทำอะไร
อุ้ยอุ้ย
คือ ตายแล้ว
อยากอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
สักทีหนึ่งอีเนี่ย
ขอหน่อย
เลือดน้อยยังจะดักอยู่เนาะกูงง
น้อง
โอ้โถ
น้องน้องก็จะยืน
เออ
สู้มันตบมัน เอาบาลอนกันเถอะ มาเล่นวงเล่นเวทอะไรกูยิงหมด
สักครู่นะเอาตังค์ก่อน
นึกว่าจะเจ๋งจริงใช่ไหมอีเมลอ่ะกดอะไรเอ่ยกดอันนี้กดนั่นนึกว่าจะเจ๋งจริงต้นเกมบอกอะไรเอ่ยบอก LL แล้วตอนนี้ล่ะ
หน่องเจ๊ง
ใครกันแน่ที่กำลังหัวเราะอยู่
อืม
Who is laughing now?
If you hurt me
ไม่ขาดอีก200ของ
<laughs>
อุ๊ยวิ่งเร็วมากอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
พร้อมยิง
มาแล้วเทนิคไฮดรามาดาฮากา
แต่มันมีกลิ่นตดเนี่ยมันมีกลิ่นมันมีตดเล็กๆออกมาด้วยจากตูด
อะไร
คือ
คือกั้นไม่ได้ก็ไปหาหมอ
คือแบบ อืม มันรุ่นไม่ดีเหรอ
วิกบหูรูดไม่ดีไปทำอะไรมา
ฮะ
โดน
มีแต่สติลนะไปทุ่งนาทุ่งนา
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ติวว่ะโดนสเตลนะบัตรติว
เอาแล้ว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  โมถ้าอยากแกล้งซาน่าเมื่อกี้แกควรอันตีนะ
บอกแล้วบอกแล้ว
อีเมลมันชอบดักแบบงงๆอ่ะ
อย่านะโม
อะไรอย่างเงี้ย
จีมี่แล้วจีมี่
หน่องจอย
อ้าวเบียโก้ มันไม่เล่นแล้ว
ตีกับปากไง
ไม่เล่นแล้ว เอ้ย ไปติดลงเลย พาร์ติวหน่อยอ๋อไม่โดน
เนอะ
เอาแก๊ปเฉย
อีเมล